วิษณุวัตถุนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดศรีสะเกษ ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษทั้ง3ท่าน นะครับท่านผู้กอรมนจังหวัดศรีสะเกษ นะครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดศรีสะเกษนะครับตลอดจนผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะครับของรัฐบาลนะครับที่มุ่งเน้นนะครับในการที่จะ ให้ ส่วนราชการต่างๆนะครับเพราะว่าในห่วงของเทศกาล สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับซึ่งเป็นห่วงที่ พี่น้องประชาชนนะครับได้เดินทางกลับภูมิลำเนา นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับก็จะต้องมาปฏิบัติหน้าที่นะครับทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวก ความปลอดภัยทางถนนนะครับต้องแบ่งมาอีกส่วนหนึ่งนะครับดังนั้นก่อนนะครับในห่วงของเทศกาลสำคัญนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดนะครับร่วมกับโดยเฉพาะแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในตำรวจภูธรหรือแม้กระทั่งหน่วยทหาร ยาเสพติด ในเรื่องของสถานบริการต่างๆนะครับซึ่งเราก็จะเห็นนะครับในส่วนของผลการปฏิบัตินะครับที่
ที่ทางได้กล่าวรายงานว่าเรามีการระดมกวาดล้างเนี่ย10 วันก่อนเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการระดม แต่ตรงนี้เราไม่ได้หยุดทำงานนะครับ เป็นการระดมเพื่อกำหนดกรอบเวลาให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีความพร้อมในการดูแลความสงบเรียบร้อยให้พี่น้องประชาชนก็คือ ส่วนที่แรกก็คือเรื่องของอาวุธปืนอาวุธสงคราม นะครับซึ่งตอนนี้หลาย ๆ ที่ในหลายพื้นที่เนี่ยเกิดเหตุในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทะเลาะวิวาทมาอยู่กับเจ้าที่ของรัฐ เราเอามาอยู่มากที่สุดนะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนก็ลดลงแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ไปหมดเลยนะครับ เราก็ดำเนินการต่อเนื่องนะครับรายละเอียดของการดำเนินการในส่วนของอาวุธปืนเนี่ยนะก็มีทั้งอาวุธปืนยาวอาวุธปืนสั้นนะบางอย่างก็ประดิษฐ์นะทำดูเหมือนบางคนอาจจะดูรูปอาจจะดูแล้วไม่ใช่ปืนแต่จริงๆทำอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ในส่วนที่สองเรื่องของยาเสพติดนะครับ
เสพติดทุกชนิด 316 รายผู้ต้องหา 331 คน ยาบ้าของกลาง 330,000 เม็ดเศษ ยึดทรัพย์มูลค่า 4 ล้านเศษครับความผิดเกี่ยวกับการพนัน 55 รายผู้ต้องหา 77 คน ความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืน 72 ราย 72 คนอาวุธของกลางรวม 72 กระบอก ความผิดกับพรบคนเข้าเมืองหลบหนีเข้าเมืองจับกุม2รายผู้ต้องหา4คนจับกุมเกี่ยวพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์8รายผู้ต้องหา8คน จับกุมหมายจับครั้งเก่าครับจำนวน29หมายความผิดอาชญากรรมอาชญากรรมเทคโนโลยีนะครับ55ราย55คน จากนั้นภายใต้การบริการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ว่าการชุด238พิทักษ์นครลำดวนได้มีผลการปฏิบัติทำลายเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่สำคัญจำนวน1เครือข่ายพร้อมผู้หา5คนของกลางยาบ้า 120,000 เม็ดยึดทรัพย์สิน 2,400,000 บาท เป็นการร่วมมือกันทุกฝ่ายสามารถยึดยาในพื้นที่เขตสพน้ำเกลี้ยงอำเภอพยุและข้ามไปยึดที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร
สืบทราบจากข้อมูลของสำนักงานปปส บ้านเรามีปปสใหญ่ที่ดินแดงครับซึ่งฝ่ายเทคนิค กับเราได้วิเคราะห์พบว่า
ละเอียดในการดำเนินการเครือข่ายจะให้ท่านผู้กำกับน้ำเกลี้ยงนะครับเป็นผู้ชี้แจงเครือข่ายและที่มาที่ไปของการกระทำผิดในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ปืนในวิธีการเปลี่ยนแปลง วิธีการและดัดแปลง ใช่ครับ วิธีการให้มาเปลี่ยนแปลง ใช่ เหมือนเลยเป๊ะเลยเป็นคนเลยจำรุ่นไหนเหมือน
ก็เรียนแบบเลย
ขออนุญาตนะครับ
โอ้มันตั้งเท่าไหร่ล่ะ
340 ตัน
300เขาได้
หัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ร่วมกัน
วันละ20 ตัน
ตรวจสอบของกลางนะครับ
ประมาณ24 ตันวันหนึ่ง
ทำไมเม็ดมันไม่แป๊ะน่ะ
เม็ดมัน
เม็ดตัวนี้เม็ดไม่แป๊ะว่ะ
แปลงสีบอก
สีไม่แข็งเนาะ
อ่อนสีเม็ดสีไม่